แต่ก่อนหน้ายางตายนึ่งค่ะ พอมาใช้โฟที หน้ายางก็นิ่ม น้ำยางก็เยอะ เปอร์เซ็นต์ยางก็สูงค่ะ อ่า ใช้โฟทีค่ะ ใช้โฟทีดูดูดูน้ำยางค่ะ น้ำยางไหลเยอะจริงๆค่ะอะมิโนแบ็กกันเชื้อรา ทำให้หน้ายางนิ่ม โฟทีนี้ก็ เร่ง หน้าน้ำน้ำยางค่ะ น้ำยางเยอะจริงๆค่ะ เปอร์เซ็นต์ยางก็สูงค่ะ แต่ก่อนโอ้ยใช้ปุ๋ยเคมีนี่ นานๆทีจะได้เหรียญบาทค่ะ แต่ช่วงนี้หยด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 เร็วเกินคาดเลยจริงๆค่ะ ขอให้เกษตรกรทุกท่านค่ะ หันมาใช้ อะมิโนพืช ปลอดสารค่ะ ไม่มีอันตรายต่อคนค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ประหยัดต้นทุน ลดต้นทุนจริงๆค่ะ